ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ เฮามาลงสามนอยมัดรวมกันเนาะค่ะพี่น้อง สามนอยมัดรวม เมื่อวานนี้น้องต้าก็เข้ารัวๆ นะคะ เข้ารัวๆ สองรอบเนาะค่ะ เข้าที่รอบใดแน่ เฮาจั่งไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้องต้าค่อนข้างเดินดีทุกวัน ก่อนอื่นกะขอแสดงความห่วงใยพี่น้องทางน้ำท่วม แสดงความห่วงใยพี่น้องอยู่แถวตะเข็บเนาะค่ะ ตะเข็บฝั่งชายแดนเนาะค่ะ โอ้ย จักจะห่วงทางใด จะคิดนำทางใดพี่น้องเอ้ย น้ำก็มาแฮงๆ นะคะ ผู้หนีทันก็ทัน ผู้หนีบ่ทันก็ โอ้ยเนาะ ประเทศไทยเนาะค่ะ แต่ว่าประเทศใดเพิ่นก็มีคือเฮานั่นล่ะพี่น้อง ส่งกำลังใจให้กัน ผู้ใดมีทุนทรัพย์ หรือว่ามีกำลัง มีโอกาสที่จะซอย ไปซอยกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เฮาทุนทรัพย์เฮาก็บ่มี มีแต่กำลังใจส่งไปให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ โอ้ย ต้องรอเพิ่นว่าทางหมู่บ้านเนาะ เพิ่นประกาศบ่ ผู้ละเล็กละน้อยซอยกันไป บ่ว่าจะฝั่งทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝั่งทางตะเข็บ ฝั่งทางเหนือทางน้ำท่วมพุ้นเนาะค่ะ โอ้ย เห็นแล้วหดหู่ใจพี่น้อง เหลือโตนเพิ่น คิดพ้อคันเทื่อโตเป็นจั่งซั้น สิไปจั่งใดมาจั่งใดล่ะค่ะ บางคนก็เป็นคนป่วย บางบ้านก็มีผู้ป่วยติดเตียง แล้วน้ำมาเร็วมาไว ออกบ่ทันนะคะ เห็นแล้วเป็นอิหยังที่แบบแน่นในอกมาก จุกในอกมากๆ เลยเนาะค่ะ ค่ะ เอาใจซอยนะคะ เอาใจซอย ขอให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วนะคะพี่น้อง ขอให้ผ่านพ้นไปโดยเร็ว ให้น้ำลดไวๆ อย่าให้เกิดความเสียหายอิหยังอีกเถาะ บ่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า บ้านเรือน หรือว่าเรื่องชีวิตนี่ขอให้ปลอดภัยทุกคนเลย บ่ว่าจะเป็นมนุษย์เฮา หรือว่าน้องงัวน้องหมาอิหยังต่างๆ เนาะ โอ้ย ก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนเด้อค่ะ นะคะ ทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะ เฮาก็บ่รู้ว่าสิสรรหาความใดมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ จากใจเป็นห่วงนะคะ ขอส่งกำลังใจให้นะคะ ขอส่งกำลังใจให้ เอาไปเบิ่งคำเตือนแล้วเด้เนาะ อ่านไปอ่านอีกก็ได้ดอก มันลืมคาแต่เว้าอยู่เนาะ ค่ะ เอา คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ให้ไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ เว้าแล้วก็เว้าอีกห่าลางมื้อเนาะ แต่ว่าเอฟซีว่าแอดเว้าแล้ว แอดเว้าแล้ว บ่เป็นหยังดอกค่ะ มันเป็นคำเตือนที่ทางเพิ่นเข้มงวดเฮาอยู่แล้วเนาะค่ะ มื้อก่อนนี่เดินสองนอย มื้อวานนี่ มื้อวานนี่นั่นละ เดินอยู่สองนอย อันนี้ของวันที่ 5 เนาะ แอดวาง 062 มื้อวานเข้า 0572 แล้วก็วีไอพีไปออก 60 มื้อนี้วันที่ 5 แอดวาง 062 เนาะค่ะ 062 จะมีให้เห็นไหมคะวันนี้นะคะ 062 เนาะค่ะ ไปเบิ่งของแอด แอดวาง 0 กับ 6 อัน 9 เมื่อวานเนาะค่ะ 0 กับ 9 0 มาอยู่สองครั้งนะคะ ส่วน 06 ไปตัดเอารอบวีนะคะ บางท่านก็จะบ่ตัด ผู้มีหมานก็จะไปตัด ผู้บ่มีหมานก็แล้วเลย จังลาวพัฒนาแอดวาง 854 พี่น้อง ผู้บ่ตัดก็หลายเนาะค่ะ เอา บ่ว่ากัน มันอยู่ที่ดวงค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้น้องต้าวาง 7 กับ 3 3 ไม่เกิดไปหลักร้อย 7 มี น้อยแรก 371 371 41 37 แม่นพี่น้องมื้อเนี่ย ไปรอบปกติค่ะพี่น้อง ไปรอบปกติ 20572 ไปวี 55 แล้วก็ 060 เลขอายุแอดออกเนาะค่ะ 55 ผ่านมาหลายมื้อแล้วจังมาออก หลังจากที่ตามกันทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ โอ้ย เอาสู้กันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง สู้กันใหม่ อันนี้คืองานเมื่อวานเนาะ น้องต้าเข้าอยู่สองรอบนะคะ น้องต้านี่ถือว่าเดินดีอยู่สำหรับสามน้อยมัดรวมเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีพี่น้องผู้เคยตามลาวนี่ สูตรน้องต้านี่ถือว่าสุดยอดอยู่ค่ะ สามน้อยมัดรวมนะคะ ขอให้เดินต่อเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ขอให้เดินต่อ แนวทางก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะ มื้อเข้ามื้อหลุดคนละอย่าง เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งมื้อนี้กันเนาะค่ะ อากาศคือสีเย็นๆ คือยังฝนสิเบิดแท้พี่น้อง คือมันอาจสิมีหนาวความเพิ่นว่าอีหลีนะคะ มื้อนี้แอดวางอยู่ 3 กับ 1 นะคะ 34 30 14 10 3 ตัว 312 ตัดเล่นได้ที่ 13 12 มื้อนี้แอดโฟกัสไปที่ 1 คักๆ กันนะ มันสิมาบ่เนาะค่ะ ที่เลข 1 3 กับ 1 เด่นสูสีกันเลยนะคะ ที่นี่มื้อคืนนี้แอดฝันว่าแอดไปเฮียนยายทวด เพิ่นบ่ยังแล้วพี่น้อง เพิ่นตุยหมดแล้วเนาะค่ะ บ้านเลขที่ 8 ตัวเดียว แอดบ่ได้ลงหน้าเฟซจ้อย เพิ่งจะคิดพ้อความฝันตอนนี้เองเนาะค่ะ 08 เลขฝันเขียนใส่นี่เนาะ เม็ดเดียววางไว้หั่นน่ะเนาะค่ะ ดวงมีก็ได้ก็มา ดวงบ่มีก็บ่มาเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าที่ผ่านมา ถ้าสิมีหมานน่ะ เข้า 08 เลยค่ะ บ่เคยเป็น 80 แต่ก็กันไว้ ถ้าผู้ใดพี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งความฝันแอดเนาะ ฝันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ตัดไปที่ 34 เพราะว่าเฮียนบ้านเลขที่ยายทวดน่ะ ที่ 8 ตัวเดียว ถัดมาเป็นเฮียนน้องลูกสาวเพิ่น บ้านเลขที่ 34 มันมาชนกับสูตรเฮาพอดีเนาะค่ะ สิมาตัวใดบ่ หรือจะหลุดหมด สูตรรอบปกตินะคะ นี่สูตรรอบปกติ เอ้า ใบแนวทางน้องต้าไปไสคันพี่น้อง สูตรรอบปกติเมื่อวานหลุดซะงั้นค่ะพี่น้อง หลุดแล้วสิมาอีกบ่นะคะ สิมาอีกบ่ เอา แอดคือเขียนออกมาแล้วพี่น้อง อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะค่ะ อยู่ไสเนาะน้องต้า แอดเขียนออกมาแล้วเด้พี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวเขียนตอนนี้ก็ได้ เอา ใบนี่ยังอยู่นะคะ โอ้ย แต่นายแท้ ปิวไปไสเนาะ แอดไปเขาไปกินข้าว ว่าหันแอดคือทับไว้อยู่เนาะ เพิ่งจะกินข้าวสวยพี่น้อง เบิ่งเอาโลดเนาะค่ะ แต่ละมื้อเฮ็ดงานเนาะค่ะ เฮ็ดโพดโพอีหลีเด้ค่ะ น้องต้า น้องต้าวางศูนย์นะคะ แต่นายแท้พี่น้อง แอดวานมันหนีบใส่กันไว้อยู่ เด่นนะคะ 0 กับ 4 เนาะค่ะ ของน้องต้าวันนี้ 06 02 เนาะค่ะ 06 02 05 เนาะค่ะ 46 42 45 ค่ะพี่น้อง แอดเขียนแล้วเด้ ว่าหันไปสิใด ปิวไปนำลมบ่ค่ะ 049 นะคะ น้องต้าค่ะ อ๋อ บ่เป็นหยังค่ะ แก้ไขตรงนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย แต่นายเนาะ เอา แคปเอาค่ะพี่น้อง ได้เวลาแล้ว น้องต้านะคะ เอา สำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ